สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 9 พฤษภา 2568 นะครับ มื้อนี้ตอนเช้าๆ 7 โมงครึ่งนะครับ มาทักทาย FC อาจารย์ทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ คิดฮอดก็เลยมาทักทายอาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนะครับที่ FC ทางนาโพธิ์กลาง เราจะมาเอาเพนียดนะครับ อาจารย์มารับเพนียด แล้วก็จะส่งนกนะครับ เชลยนกคัดนะครับ 10 โตนะครับ ไปทางจังหวัดสมุทรปราการนะครับ อาจารย์ สมุทรปราการ นกที่คัดต่อและคัดได้นะครับ คือพร้อมเลี้ยงอายุได้ เพราะเอาไปหัดต่อได้นะครับ นก 10 โตนี่นะครับ เป็นนกคัด มีสับมีหนุนนะครับ ราคาก็อยู่สองแดงนะครับ อาจารย์ นกคัด เพิ่นอยากได้ก็เลยส่งไปให้ FC นะครับ ทางสมุทรปราการ อำเภอสำโรงกลางนะครับ ถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ สำโรงกลาง สำโรงเหนือ สำโรงใต้พุ้นนะครับ โซนทางปากน้ำ แถวฟาร์มจระเข้ สมุทรปราการ แถวสามห่วงพุ้นนะครับ แถวโซนฝั่งทางบางนานะครับ ครับ ตัวนี้ก็คือ FC ทางนาโพจะมารับช่วงบ่ายของมื้อนี้นะครับ ของวันเสาร์นะครับ ครับผม นกผมก็จะได้ส่งให้คุณไพบูลย์นะครับ คุณไพบูลย์อยู่สำโรงกลาง เพราะว่าส่งมื้อนี้ช่วงประมาณ 4 โมงตอนเช้านะครับ ก็จะไปถึงปลายทางมื้ออื่นช่วงบ่ายนะครับ ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนี่แหละครับ เพราะว่าจากอุบลไปถึงกรุงเทพฯ เพิ่นจะมีอีกล็อตหนึ่งนะครับ เพิ่นจะไปส่งในฝ่ายกรุงเทพฯนะครับ จากภาคอีสานก็ไปอยู่ข้างกลางนะครับ ก็ไปแยกคัดแยกไปส่งอีกนะครับ คือขนส่งไกลเพิ่นนะครับ อาจารย์ นี่ครับ อาจารย์ นก 10 โตที่ผมคัดไว้ ผมจะเอาไปส่งทางสมุทรปราการนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นมักนกทางภาคอีสานนะครับ นกภาคอีสานจะเป็นนกสูดีนะครับ นกสูดีวงในแน่นนะครับ อาจารย์ วงในแน่นร้อยคู่นะครับ แต่ว่าเราบ่ได้เป็นคนเด่นนกต่อนกอะครับ เราเอาไปขันฟังนะครับ เราก็อยากได้ของดี ผมก็เลยจัดให้ไปเลยนะครับ FC ของผม ผมบ่ขัดใจนะครับ แต่ว่า FC ท่านใดอยากได้ ก็บ่ได้ก็ขอโทษขออภัยนะครับ เพราะว่า ผมจะตามคิวนะครับ ผมจะบ่ลัดคิวนะครับ เพิ่นสั่งมาก่อนผมก็ต้องให้เพิ่นก่อนนะครับ แต่ว่าก็ขอโทษขออภัยอาจารย์ ที่ยังบ่ทันได้นะครับ เดี๋ยว คิวต่อไปจังอดใจรอนะครับ เดี๋ยวก็ได้ครบกันทุกท่านนะครับ ใจเย็นๆครับ เพราะว่านกคัดเนี่ยจะหายากแน่นะครับ มันจะบ่ได้หาง่ายนะครับ ของดีจังแบ่งปันกันครับ ของบ่ดีอย่าเอาไปให้กันนะครับ อาจารย์ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอานกเข้ากล่องก่อนนะครับ อาจารย์ ครับกล่องผมก็จะใส่ เขากระบอกน้ำอยู่ในนี้นะครับ อาจารย์กระบอกน้ำกับกระบอกเขาบ่เฮ็ดให้เพิ่นอดนะครับ กระบอกน้ำนี่ก็จะ เอาสำลีใส่นะครับกันบ่ให้เพิ่นกระช็อกนะครับ เวลาขับรถตู้รถนั้นมันกระช็อกนะครับสำลียัดเข้าในหันนะครับ จะกันบ่ให้น้ำเบิดเร็วนะครับ อาจารย์ ครับ วิธีกำนกผมจะกำระวังนะครับ เวลาเฮาได้จังหวะเฮาจังกำนะครับ ครับ อาจารย์นกคัดจะเป็นนก เบิ่งง่ายนะครับ นกคัดเนี่ยมันจะเฮาสังเกตคือ สอหลังนะครับ อาจารย์ สอหลังนี่อย่า ให้ขาดนะครับ อันดับแรกนี่ต้องเบิ่งสอหลังก่อนนะครับคันเฮาคัดไปเป็นนกต่อคันสอหลังบ่มีสอข้างเข้ม นกป่าเข้าร่วมจะใช้เวลานานจะเหยียบยากนะครับ อาจารย์ สอหลังนี่จะให้ขีดเลยนะครับ ขีดตรงแนวนี้นะครับ อาจารย์ขีดตรงลงมาเลยนะครับ เป็นเส้นเข้มให้ดีนะครับให้มีนะครับอย่าให้ขาดนะครับ เน้นย้ำให้มีนะครับ อาจารย์ นกฝึกนกไม้นกเฮาต่อได้เชลยจับได้นี่เฮาต้องคัดนะครับ นก ครับเอาไป3 มือ2 มือขันนะครับ นกตัวนี้นะครับ10 ตัวนี่นะครับ ขันเร็วนะครับ อาจารย์เลี้ยงขึ้นเร็วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอาจารย์เอานก เข้ากล้องก่อนครับ ครับ เรียบร้อยนะครับ การเอานกพร้อมส่งไปทางสู่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ของอำเภอสำโรงกลางนะครับ อาจารย์ไพบูลย์นะครับ ใจเย็นๆ นะครับ เดี๋ยวถึงมื้ออื่นช่วงบ่ายๆ นะครับ รอรับสินค้าได้ทันทีเลยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ อาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชม ให้กำลังใจ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ